สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของไมค์นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube My Ford Channel นะคะ วันนี้ไมค์ก็อยู่ตรงศูนย์ ฟอร์ด ออโต้ แกลเลอรี่ ปทุมธานีนะคะ เป็นสาขาที่ไมค์ประจำอยู่ที่นี่นะคะ วันนี้ไมค์ก็ถือโอกาสที่ส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ไมค์ก็อยู่กับเจ้าของรถนะคะ พี่น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไมค์ขอสอบถามหน่อยเนาะว่า ชุดแต่งที่ไมค์แต่งให้กับพี่น้อยวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ชุดแต่งวันนี้ชอบมากค่ะ
ชอบมากเนาะแล้วก็
ค่ะแล้วก็ถูกใจทุกอย่าง
ครบทุกอย่างไหมคะที่เราคุยกันนะคะ
ครบทุกอย่าง ดีมากค่ะ ให้150เลยจาก 100 ใช่
ใช่ไหม โอนจองกับไมค์บอกกับลูกค้าหน่อยว่าโอนจองออนไลน์เป็นยังไงบ้าง
โอนจองออนไลน์ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยทุกช่องทางที่น้องแนะนำมา
ปลอดภัย ได
ทุกอย่าง
้ ค่ะงั้นเดี๋ยวรายละเอียดชุดแต่งเดี๋ยวไมค์จะพาพี่น้อยดูรอบๆคร่าวๆเนาะเพราะว่าไมค์ได้อธิบายในเรื่องตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในไปให้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะในตัวที่กระจังหน้านะคะ ตัวนี้พี่น้อยก็เป็นคนเลือกสีเองเนาะพี่เนาะก็คือเป็นตัวสีดำอันนี้ก็คือตรงตามต้องการเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ตรงตามต้องการค่ะ
ได้สกู๊ปนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวสูงนะคะ เป็นของฟิกนะคะ เป็นทรงแรดนะคะ ไฟมัสแตงนะคะ ไม้ก็ใส่ให้กับพี่น้อยด้วยเนาะพี่น้อยเนาะอันนี้ก็ request มาให้ทั้งไฟมัสแตงแล้วก็ไฟท้าย
ค่ะ
LED ให้กับลูกค้าด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนด้านข้างกันเนาะพี่น้อย
ค่ะ
ค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ พี่น้อยเลือกเป็นตัวชุดงานที่มากับ F-150
ใช่
ทั้งหมดเลยเนาะแม็กก็พี่น้อยเป็นคนเลือกลายเองนะคะ ไม้ก็จะให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดเลยนะคะ อย่างลายสติกเกอร์อันนี้พี่น้อยเลือกเองไหมคะ
เลือกเองค่ะ
เลือกเองเนาะไม้ก็มีมากกว่า50แบบเนาะพี่น้อยเนาะได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างกันเลยค่ะ ไม้ก็ใส่ให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ มาต่อในตัวด้านหลังนะคะ พี่น้อย พี่น้อยมาเปลี่ยนเนาะขอเป็น roll bar ตัวนี้น้องไม้นะคะ แต่ตัวนี้พี่น้อยเพิ่มตังเองนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าแต่ว่ารอบคันคือฟรีทั้งหมดเนาะอันนี้ก็คือมีส่วนต่างนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะฟรีทั้งหมดค่ะ
ไม่ได้มีเยอะนะคะ ของทุกอย่างนะคะที่แต่งนะคะ ไม้ก็คืนให้กับลูกค้า แล้วก็ชุดแต่งก็มีการคุ้มครองเนาะพี่น้อยเนาะ
ค่ะมีการคุ้มครองค่ะ
ค่ะ ชุดแต่งคร่าวๆนะคะ ที่ไม้แต่งให้กับพี่น้อยก็มีประมาณนี้นะคะ อยากให้พี่น้อยฝากถึงลูกค้าที่กำลังรับชมหน่อยว่า ออกรถกับไม้เป็นยังไงบ้าง
อยากจะบอกว่าที่นี่ดีค่ะดีเยี่ยมมากเลย
ดีนะ ค่ะ
มี100ให้150
โอ้โหให้เยอะมากเลยเนาะค่ะ
บริการดีมาก และน้องเขาดีมากค่ะ
โอเค
อยากให้ทุกคนมาสนับสนุนซื้อที่นี่
ได้ใช่ไหมขอบคุณค่ะพี่น้อยค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะไม้ก็ขอให้พี่น้อยนะคะรถคันนี้ขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ทำมาค้าขายรวยรวยเฮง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 เลย แล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาใช้บริการที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะพี่น้อยค่ะ
จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
พี่เก็บ